สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สงสัยเราคงต้องเปลี่ยนรายการแล้วล่ะ
โอ้ไม่ได้เที่ยวเลยอ่ะ
อืม เพราะตอนนี้ก็ช่วงโควิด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 
ผมติดโควิดวิด วิด
ไม่ติดเว้ย
ไม่ได้
ก็คือช่วงนี้โควิดไปไหนไม่ได้เลย ไปได้แค่ซูเปอร์มาร์เก็ต
เออ
อย่างเดียว
ไปตลาด
เออ ก็ก็เสี่ยงแล้ว ไปกินข้าวนอกบ้านก็ห้ามนั่ง จากนั้นเราก็เลยเปลี่ยนตัวเองมาเป็น cooker ใช่
กิน
ทำข้าวกินที่บ้าน สิ่งที่เราจะทำวันนี้คือ
ง่ายๆเลยใครๆเขาก็กินกัน
คิดอะไรไม่ออกคิดถึง
กระเพรา
คิดอะไรไม่ออกคิดถึง
กระเพรา สนุกใช่ไหม นี่คือสนุกแล้วใช่ไหม
คิดอะไรไม่ออกก็คิดถึงเรา
กระเพรา
วันนี้เราจะมาทำอะไร
วันนี้จะมาทำกระเพรากุ้งเต้าหู้ไข่ งงอะเด็
กะเพรากุ้งกับเต้าหู้เต้าหู้ไข่
ใช่
เออเออเออทำทำมา
<laughs> หิวอะดิ
โอเค เริ่ม
โอเค
อาเฮียทำไงต่อคะ
ขั้นแรกเรามาเตรียมเต้าหู้หลอดทอดกันก่อน
เต้าหู้หลอดเป็นไง
เต้าหู้หลอดเป็นอย่างนี้
นี่เต้าหู้หลอดที่เอาไว้ใส่แกงจืดนั่นแหละใช่ไหม
ใช่ แล้วก็หั่นเป็นแว่นๆ แล้วก็
แล้วก็โยนใส่แป้งเหรอ
ใส่แป้ง
แป้งอะไรคะนี่
อันนี้เป็นแป้งอเนกประสงค์เสร็จแล้วก็คลุก คลุกยังไงคลุกยังไงไม่ให้เละ
ใช้มือก็ได้มั้ง
ไม่ถ้าใช้มือมัน
จะติดมือ
กลัวกลัวจะเละ ติดมือด้วยเละด้วยเพราะเพราะเพราะแรงเยอะ
แรงเยอะคือ
นึกออกไหม เพราะแรงเยอะต่อไปก็ ตั้งเตา เทน้ำมัน
เทสน้ำมันยังไง
อ่ะ
เทสน้ำมันยังไงอ่ะ
เทน้ำมันยังไงเอามือจุ่มลงไป นี่และเราก็ได้เต้าหู้ทอดเหลืองน้ำตาลนิดๆ <laughs> ต่อไปเราไปเตรียมผัดกะเพรากัน จะผัดกะเพรา ตั้งเตาเทน้ำมันรอน้ำมันร้อน
นี่คืออะไรอ่ะ Maxim Made in Japan
แม็กซิ มกาแฟ กาแฟแม made in Japan รสเผ็ดบ้าเหรอ มันคือพริกกระเทียม ที่เราปั่นเอาไว้ใช้เผื่อเผื่อใช้พวกผัดอะไรพวกนี้ง่ายดี ไม่ต้องมาจะทำทีต้องมาโขลกที ใส่พริกกระเทียมลงไป เอาเผ็ดไหม
แล้วแต่เชฟเลย เอาสักสองช้อนก็พอ
อ่ะเท่านี้พอนะ อ่าพอ เริ่มฉุนๆแล้วพอเริ่มฉุนๆแล้วเราก็ใส่ กุ้งลงไป
ใส่จุ้งใส่จุ้ง
จุ้งใส่จุ้ง ใส่น้ำต้มสุกไปนิดนึง แล้วก็กลับกุ้งให้สุกทั้งสองด้าน ต่อไปปรุงรส สูตร
โอ้
สูตรบ้านเราก็คือใส่น้ำมันหอย คลุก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 ใส่ซอสปรุงรส
ไม่ใส่น้ำปลา
ไม่ใส่น้ำปลาสูตรบ้านเราไม่ใส่น้ำปลาเพราะ ไม่ชอบน้ำปลา อ่าแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึง
น้ำตา น้ำปลาไอ้น้ำตาล
น้ำตาล
เชฟนี่เกะกะจริงๆนะ
อีตากล้องเนี่ยเกะกะจริงๆเลย เสร็จแล้วเราก็ใส่เต้าหู้ทอดของเราลงไป แล้วก็คลุก คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ พระเอกของเรา ใบกะเพรา มีโหระพานิดหน่อย
ที่เก็บจากสวนหลังบ้าน
ใช่ ไปฮันติ้งรอบบ้านมา
หมดแล้วใช่ไหมรอบนี้
หมดแล้วล่ะ หมดแล้วล่ะต้องไปหาปลูกเพิ่ม
เดี๋ยวรอมันโต
โอ้ย รอมันโตระหว่างนี้ทำไงซื้อกิน
ความรักค่ะ
เสร็จแล้วใส่จาน อ่ะมา เสร็จแล้วกะเพรากุ้งของเรา
กะเพราจุ้งกุ้งเจ้
อ่ะชิม
อุ้ยตักได้กุ้งจ่องตัวเลยอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรโควต้าคนละสามตัวไง
โหดร้าย ลองชิมรสชาติเนาะ ร้อน อร่อย หวานหวานเค็มเค็มตามสไตล์ที่เราชอบ หวานเค็มเผ็ด ใช่ รสนี้แหละ คำที่สองตามไป อันนี้จะเป็นเต้าหู้ เต้าหู้ก็อร่อยนะนุ่มมากเลย มันไม่มีความกรอบนะแต่ว่ามันนุ่มๆแล้วก็ อมน้ำของซอสไอ้ กะเพราอะ ฉ่ำดีอร่อย
ก็คลิปนี้จบแค่นี้เนาะ เดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนนี่ท่าทางหิวมาก <laughs> นี่ท่าทางหิวมากไง โอเคสวัสดีครับ